บนลานอันกว้างใหญ่นะครับพี่น้องเต็มตอนนี้
ฟ้อนรำมาเล่นระบำตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจริงและคมคำมาสิมาเจ้าไว้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เบาแรงอยู่ที่ วัดอรุณนะครับ สวัสดีวันลอยกระทงครับ นี่เบาแรงสิมาอัปเดตสถานการณ์วัดอรุณนะครับมื้อนี้ วันลอยกระทงว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวแขก ชาวต่างชาติชาวไทยหลายบ่ครับพี่น้องพาไปเบิ่งนำกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับในวัดนะครับพี่น้องมาฮอดแล้วอันนี้ก็นา
นะคะจะมีท่าวัด
ท่าเรือกับคนหนาแน่นนะครับขณะนี้เวลา
วัดระฆัง
3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มของเมืองไทยนะครับ
แล้วก็จะมีอีก5ท่าน้ำคือท่า
สิมีกระทงนะครับ
ท่ายอดกุมารเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์สวนสยาม
ดอกบัวสวยงามครับพี่น้องตกแต่งด้วยแสงสีนะครับ แขกชาวต่างชาติ
ชาติ ชาติไหน รักเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา
นี่ก็เป็นบ่อน้ำลอยกระทงนะครับพี่น้อง
คู่กัน ไม่มีวัน
สุดยอดสวยงามอลังการ
ร้าง
สุดยอดครับพี่น้องผู้คนนะครับ วัดอรุณตอนนี้นะครับ สวยงามอลังการนะครับ พาเดินทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ หนึ่งเดียวในโลกครับ เยอะมากนะครับพี่น้อง พาไปเดินอีกทาง
การทำอาหารเป็นต้นให้ญาติโยมได้ชมกันนะรวมถึงการค้าขาย อาหารหวานคาวทางด้านหน้าลานตรงพระพุทธบาทรวมถึง สาธิตการทำกระทงท่านใดประสงค์จะทำกระทงเองท่านใดประสงค์จะทำกระทงเองก็มีการสาธิตการทำกระทงอยู่ที่
บนลานอันกว้างใหญ่นะครับพี่น้องเต็มตอนนี้
เรียนเชิญเชื้อเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายเราร่วมบุญกับทางวัดบ้างก็ว่าตามกันไป ช่วงนี้ก็ไม่ให้เสียประชาสัมพันธ์ ท่านใดที่จะลอยกระทงยังไม่มีกระทงก็เรียนเชิญนะทางวัดก็
ผู้คนนะครับ
มีสแกน QR code นะท่านใดไม่พกเงินสดมีสแกน
เยอะเยอะมากจริงๆครับ
QR code หรือท่านใดที่พร้อมจะร่วมลอยกระทงก็สามารถนำปัจจัยหยอดใส่ตู้แล้วก็มาร่วมลอยกระทงท่านใดที่ว่าจะให้เป็นสิริมงคลนะมารับน้ำพุทธมนต์ น้ำพระพุทธมนต์จากคุณบาอาจารย์ก็เรียนเชิญได้ ที่จะอยู่ในช่วงนี้
ฝั่งนี้ครับพี่น้องเดินแทบไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ถ้าเวลานะอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ฮะ ขอบคุณนะฮะ อันนี้เขาตามมาแต่อยุธยานะฮะ
อ่
จริงปะ
ตั้งแต่
า
เนี่ย
17 21 นะฮะแล้วก็งานต่อไปก็ตามเรื่อยๆนะฮะ
เดี๋ยวเขาจะตามไปโคราชหรือเปล่าคะ
เขาไม่
อ๋อ
ตามไปโคราชด้วยไหมจ๊ะ
อ่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าลอยกระทงกันหรือยังคะ
รอ F งานอ่ะรอ
ยังไม่ลอย
F แหละ
อ๋อ
อ่า
รีบลอยนะคะวันนี้วันจันทร์เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นลอยอังคาร
ดู
คือโป๊ะ
โห
ได้ไหมคะ
4 ทุ่ม
ไม่ได้
เล่นงี้เลยเหรอ
มุกคุณเล้าใจมากเลยนะฮะ
4 ทุ่มแล้ว
อ๋อขอโทษค่ะ
อ่ะ
สนุกสนุกขำๆอ่า
เราอุ่นเครื่องกันมาพอแล้วมาเราเข้าเพลงกันเลยดีกว่า
4 ทุ่มตลกมา
ได้นะครับขยับแข้งขยับขากันได้นะครับทุกท่านฮะ กราบเรียนเชิญ
รำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเห็นคุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นรำเชิงเช่นจะให้สามทุกตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรที่มีระเบียบไม่เรียบจริงจะคงทำมาสิมาจะไว้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจริงจะคงทำมาสิม เจ้าไว้มาฟ้อนรำ มาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ย ขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติไทย เก่งกาจเจิดจำรูญ เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ย ขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติไทย เก่งกาจเจิดจำรูญ เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
สำหรับข้างในก็ผู้คนก็ยังมาถ่ายรูปเช็คอินเยอะแยะนะครับพี่น้อง ก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้อง
ด้วยกันค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้นะคะกับลอยกระทงสายน้ำแห่งวัฒนธรรม ลอยกระทง River of Culture นะคะ กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน
สำหรับคลิปพามาเที่ยววัดอรุณนะครับ ในยามกลางคืน ในยามวันลอยกระทงนะครับ บ่าวแหล่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ที่ได้กลับบ้านนอนแล้วนะครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่าวแหล่งพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ